การวิเคราะห์จุดเด่นของหนังสือ หนังสือเรียนหมวดวิชาสมรรถนะวิชาชีพ กลุ่มสมรรถนะวิชาชีพพื้นฐาน กลุ่มการจัดการอาชีพ รายวิชากฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา จุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส พุทธศักราช 2563 ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จุดเด่นของหนังสือ 1. เนื้อหาสาระครอบคลุมวัตถุประสงค์การจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร 2. เรียบเรียงเนื้อหาสาระด้วยถ้อยคำที่เข้าใจง่าย เหมาะสมกับผู้เรียน 3. สอดแทรกคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาแนวทางการปรับใช้ และเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติงานในชีวิตประจำวัน 4. ใช้คำถามท้ายหน่วยการเรียนรู้ในรูปแบบการวิเคราะห์อุทาหรณ์เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนการวิเคราะห์ และปรับใช้กฎหมายกับข้อเท็จจริงในชีวิตประจำวัน การสแกน QR Code 1. สแกน QR Code ด้วยกล้องของ iPhone 2. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน Line 3. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ